ตอนแรกคิดว่าจะรอดูซีรีส์วันที่ 12 นี้เลย แต่ HBO ก็ปล่อย trailer ออกมาอีกแล้วค่ะ ชื่อว่า Fire will reign น่าจะเป็น trailer สุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าใกล้มากแล้ว ตัวอย่างนี้ยาวแค่ประมาณ 50 วินาที จ๊อบก็จะมาคุยให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลองไปฟังกันค่ะ ในตัวอย่างใหม่นี้ เราจะเห็นกองทัพเรือของตระกูลวาเลริออน แล้วก็ King's Landing ในมุมมองจากทะเล เห็นทั้ง Red Keep แล้วก็ Dragon Pit ชัดเจนค่ะ ใหญ่โตอลังการสะใจที่สุด มีมังกรบินอยู่บนท้องฟ้าด้วยนะคะ ถ้านับไม่ผิดน่าจะมี 7 ตัว แล้วก็มีฉากสงคราม การต่อสู้รัวๆเลย ใครที่ชอบฉากสู้รบก็น่าจะฟินๆนะคะ สงครามอันนี้ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นที่ Stepstone นี่แหละค่ะ ที่เด่นที่สุดในคลิปนี้ก็คงจะต้องเป็นมังกรค่ะ มังกรออกมาเยอะมาก คลิปสั้นๆ แต่มีมังกรออกมา 13 ฉากเลย ลองนับๆดูแล้วก็น่าจะมีอย่างน้อย 5 ตัว คือ Caraxes Vhagar Meleys Seasmoke Syrax นับถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ บางตัวก็เดาไม่ออกว่าคือตัวไหน ถ้าเกิดมีใครนับได้มากกว่านี้ก็บอกหน่อยนะคะ มีประโยคที่ Otto Hightower พูดกับ King Viserys ว่า The gods have yet to make a man who lacks the patience for absolute power, Your Grace. แปลตรงๆก็คือ ทวยเทพยังไม่เคยสร้างคนที่อดทนรอเพื่ออำนาจเด็ดขาดไม่ได้ แปลมาแล้วก็ยังงงต่อค่ะ ว่าหมายถึงอะไรแล้วก็หมายถึงใคร ใดๆแล้วที่สุดในตัวอย่างนี้คือเพลงประกอบค่ะ เสียงกลองคือเร้าใจมากระทึกมาก ยิ่งตอนที่ขึ้นคำว่า Fire will reign นี่คือตื่นเต้นไม่ไหว มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องไปโหลดอัลบั้มเพลงประกอบ House of the Dragon ที่แต่งโดยรามินจาวาดีมาฟังทั้งหมดแน่นอนเนาะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทุกคนตั้งตารอกันมากที่สุดนะคะ อาจจะเป็นมังกรหรือว่านักแสดงหรือฉากสงคราม สำหรับจ๊อบสิ่งที่รอที่สุดคือการพูดคุยของตัวละครค่ะ เพราะตอนดู Game of Thrones ครั้งแรกคือรู้สึกเหมือนแบบเปิดโลกใหม่ด้วยประโยคสนทนาในทุกๆประโยคเลย แล้วในหนังสือ Fire and Blood ก็ไม่ได้มีคำพูดให้อ่านเยอะนะคะ ก็เลยคาดหวังมากๆกับในซีรีส์ ใครรอดูอะไรกันอยู่ก็บอกกันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่ House of the Dragon จะเริ่มฉายวันที่ 22 นี้แล้วนะคะ หลังจากนี้จะทำคลิปคุยกันหลังดูซีรีส์ในทุกๆ episode ในทุกๆสัปดาห์ อย่าลืมเข้ามาฟังแล้วก็มาเมาส์กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Westeros ค่ะ